ถ้าโลกใบนี้ขั้วแม่เหล็กโลกสลับด้านหรือ Pole Shift ในยุคดิจิทัล คุณรู้ไหมครับ ในขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ขั้วเหนือแม่เหล็กโลกกำลังวิ่งหนีจากแคนาดาไปสู่ไซบีเรีย ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า นี่ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเฝ้าจับตา เพราะในประวัติศาสตร์โลกขั้วแม่เหล็กเคยสลับจากเหนือเป็นใต้มาแล้วหลายร้อยครั้ง และตอนนี้เรากำลังมาสายกว่ากำหนดการสลับขั้วครั้งต่อไปถึง 500,000 ปี ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าโลกใบนี้ตัดสินใจสลับขั้วหรือ Pole Shift ขึ้นมาจริง ๆ ในยุคที่เราพึ่งพาทุกอย่างบนระบบดิจิทัลและดาวเทียม มันจะไม่ใช่แค่เข็มทิศที่เพี้ยน แต่มันคือหายนะที่จะล้างไพ่เทคโนโลยีมนุษย์ให้กลับไปสู่ยุคมืดในพริบตา วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบว่า เรากำลังเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของสนามแม่เหล็กโลกหรือไม่ และถ้ามันสลับด้านขึ้นมาจริง ๆ แล้ว คุณจะเอาตัวรอดในโลกที่ไร้เกราะป้องกันรังสีจากอวกาศได้อย่างไร เราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า โลกเราไม่ได้มีแค่เปลือกดินที่เราเหยียบ แต่ลึกลงไปในใจกลางโลก มีเหล็กและนิกเกิลเหลวที่กำลังหมุนวนเป็นน้ำวนความร้อนมหาศาล ซึ่งเปรียบเสมือนไดนาโมยักษ์ที่สร้างสนามแม่เหล็กห่อหุ้มโลกเราไว้ เจ้าเกราะพลังงานนี้เองครับ ที่ปกป้องเราจากลมสุริยะ และรังสีคอสมิกที่เป็นอันตรายถึงตาย แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ ข้อมูลจากดาวเทียม Swarm ขององค์การอวกาศยุโรป หรือ ESA ยืนยันว่าสนามแม่เหล็กโลกกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยเฉลี่ย 5%ทุกๆ 10 ปี และจุดที่เปราะบางที่สุดที่เรียกว่า South Atlantic Anomaly บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้กำลังขยายกว้างขึ้นจนเครื่องบินและดาวเทียมที่บินผ่านแถวนั้น มักจะเกิดระบบขัดข้องอยู่บ่อยครั้ง นี่คือสัญญาณว่าเกราะของเรากำลังเริ่มมีรอยร้าวครับ ในอดีตการสลับขั้วแม่เหล็กโลกหรือ Geomagnetic Reversal ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาจากหินลาวาใต้ทะเล ที่บันทึกทิศทางแม่เหล็กไว้เหมือนเทปบันทึกภาพ และพบว่าการสลับขั้วครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ 780,000 ปีก่อน แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันควรจะเกิดขึ้นทุกๆ 2-3 แสนปี นั่นหมายความว่ามนุษยชาติในปัจจุบันกำลังอยู่บนระเบิดเวลาทางธรณีวิทยาที่เกินกำหนดมานานมากแล้ว และความจริงที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่เข็มทิศชี้ไปทางใต้แทนทางเหนือ แต่มันคือช่วงรอยต่อระหว่างการสลับขั้วครับ เพราะเมื่อขั้วแม่เหล็กเริ่มปั่นป่วน สนามแม่เหล็กโลกอาจจะลดลงเหลือเพียง 10%หรืออาจจะหายไปชั่วคราวเป็นเวลาหลายร้อยปี ลองคิดดูสิครับว่าในยุค 2026 ที่เราพึ่งพาอินเทอร์เน็ต ระบบคลาวด์และ GPS ขนาดนี้ หากไม่มีสนามแม่เหล็กคอยเบี่ยงเบนรังสีจากดวงอาทิตย์ อะไรจะเกิดขึ้น สิ่งแรกที่จะพังคือดาวเทียมครับ รังสีคอสมิกจะพุ่งเข้าทำลายแผงวงจรดาวเทียมทุกดวงจนกลายเป็นขยะอวกาศ ระบบนำทางล่มสลาย การขนส่งทางเรือและทางอากาศจะกลายเป็นอัมพาตทันที ต่อมาคือโครงข่ายไฟฟ้าทั่วโลกครับ พายุแม่เหล็กจะทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโน เมืองใหญ่จะมืดมิด อินเทอร์เน็ตล่มสลาย และระบบธนาคารดิจิทัลจะหายวับไปในพริบตา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Digital Apocalypse ที่เราแทบจะไม่มีแผนรับมือเลย นอกจากเทคโนโลยีแล้ว สิ่งมีชีวิตก็ได้รับผลกระทบมหาศาลครับ สัตว์ที่ใช้สนามแม่เหล็กในการนำทางอย่างนกอพยพ เต่าทะเล หรือแม้แต่ผึ้งจะหลงทิศจนไม่สามารถหาอาหารหรือขยายพันธุ์ได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนตัวเราเองล่ะ แม้ว่าชั้นบรรยากาศจะยังช่วยกันรังสีได้บ้างส่วน แต่การขาดสนามแม่เหล็กจะทำให้อัตราการเกิดโรคมะเร็งผิวหนัง และปัญหาด้านสุขภาพจากรังสีพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือโลกที่เราต้องเผชิญ หากเกิด Pole Shift ในวันที่เรายังไม่พร้อม แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มก็ปลอบใจเราครับว่า กระบวนการสลับขั้วแม่เหล็กโลกอาจไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเหมือนในหนังภัยพิบัติ แต่มันอาจจะใช้เวลาเป็นร้อยหรือเป็นพันปี ในระหว่างนั้น เราอาจจะมีเวลาพอที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเกราะป้องกันแม่เหล็กเทียม หรือการปรับระบบคอมพิวเตอร์ให้ทนทานต่อรังสีมากขึ้นได้ ปัจจุบัน องค์การนาซาและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเร่งสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อพยากรณ์ว่าจุดไหนบนโลกที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด เพื่อเตรียมวางโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่ทนทานกว่าเดิม ความจริงที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ในช่วงที่สนามแม่เหล็กอ่อนกำลังลง เราอาจจะได้เห็นแสงเหนือแสงใต้หรือออโรราปรากฏขึ้นทั่วโลกครับ ไม่ใช่แค่ขั้วโลก แม้มันจะสวยงาม แต่มันคือสัญญาณเตือนว่ารังสีจากอวกาศกำลังเจาะทะลุเข้ามาถึงชั้นบรรยากาศชั้นล่างแล้ว มันคือความสวยงามที่แฝงไปด้วยความตาย หากเราไม่มีเทคโนโลยีที่รองรับ บทสรุปของเรื่องราว 13 นาทีนี้คือ การสลับขั้วแม่เหล็กโลกไม่ใช่เรื่องถ้าจะเกิดครับ แต่มันคือเมื่อไหร่จะเกิด มันคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอารยธรรมดิจิทัล ถ้าโลกใบนี้สลับขั้วขึ้นมาจริง ๆ มันจะบังคับให้เราต้องกลับมาทบทวนว่า เราพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป จนลืมความเปราะบางของธรรมชาติหรือไม่ การสลับขั้วอาจจะเป็นการรีสตาร์ทโลกใบนี้ให้กลับไปสู่จุดที่เรียบง่ายขึ้น หรืออาจจะเป็นแรงผลักดันให้มนุษย์ก้าวกระโดดไปสู่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเดิมเพื่อเอาชนะธรรมชาติ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากฝากคำถามไว้ให้คุณลองคิดดูนะครับ หากพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมาแล้วพบว่ามือถือไม่มีสัญญาณ ไฟฟ้าดับสนิท และเข็มทิศชี้ไปทางทิศใต้ คุณมีทักษะอะไรเหลืออยู่พอจะเอาตัวรอดในโลกใบเดิมที่เปลี่ยนไปตลอดกาลนี้ได้บ้าง โลกกำลังเคลื่อนไหว สนามแม่เหล็กกำลังเปลี่ยนไป และประวัติศาสตร์บทใหม่ของโลกกำลังจะเริ่มขึ้น อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ที่จะปรับตัว หรือจะถูกกวาดล้างไปพร้อมกับขั้วแม่เหล็กเก่าที่กำลังจะหายไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจความลับใต้โลกไปกับผมครับ แล้วพบกันใหม่ในวันที่เข็มทิศอาจจะไม่ได้ชี้ไปทางเดิม ขอบคุณครับ